ไอ้พวกเรานั่นนะก็รอเพียงแค่สัญญาณไฟเขียวไอ้เด็กแว้นอย่างเรามันก็ต้องเปลี่ยวกันอย่างนี้แล้วนะเพื่อนเอ้ย
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回り下がれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうよ何よ恋せよみんな
แหม หลับสบายสไตล์ยามพักผ่อน อย่างนี้ต้องปลุกสักหน่อยแล้ว สมพงษ์ สมพงษ์ยังไม่ตื่นอีกสมพงษ์
เนี่ยใครรอชื่อพ่อกู
ฮะ
ครูเหรอ
เข้าร้านยามดึก
เย้ย
เอ้ากูนึกว่าประตู
โอ้โห
ทั้งครึ่งทั้งล่องเลย
เสียงดังฟังชัดเลยไปเดินชนมาทำไมเนี่ยเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรอ่ะมึงเห็นกระจกหน้าร้านไหม
เออเห็น
กูไม่เห็นเต็มเต็มกระบาลเลยเนี่ย
แปลงร่างรวมกันอัตโนมัติเราคือมัสไรเดอร์ริว
ริวคีใช่ป่ะ
ริวกิวต่างหากอาจารย์ริวกิวคิกเหรอ
ก็ถ้าจะใส่บาตรกันอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะโยม อ้าวถวายนะเนนนะ
อาจจะถวายอะไรก็ไม่ได้ดูไซส์ตอนยัดเลยนะลุงเนอะ
เอาทรงตัวหน่อยสิเนน
อันนี้ก็เอ็นจนทิ้งน้ำหนักคงรับไม่ไหวแล้วโยม
อ้าว
ลงทุนบุญก้อนใหญ่เหลือเกินรับไว้คงเดินไม่สะดวกหรอกนะไอ้สอง
พับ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 ตัดแป้งด้วยความไวแล้วรวบโยนแล้วหวบอ้าวลงไปตั้งหลักเลยหนุ่ม
ขอแน่นๆนะ
ได้เลยจัดไป
นี่บอกขอแน่นๆไม่ใช่ขอเน้น
ๆมันจะเป็นต้องใช้มือผลักกับโทษ
ฝ่ามือมึงนี่ด้านเหมือนส้นตีนเลยนะ
เพียงเอา5060มาหมุนเลขกลับด้านอย่างน้อยก็ทำตามฝันได้แล้วอย่างหนึ่งการ์ดจอใหม่
ชิมซุป
ทุกท่านคงสงสัยว่านี่คืออะไรมันคือแป้งแม่งประโยคคุ้นจัดภาพลักษณ์กุลสตรี
ใครไหวไปก่อนเลยกูยังไม่พร้อมเชื่อแล้วว่าที่นี่ใดร้อนจริง
ดึงดึงเอามึงกลิ้งไปไหนอะ
ยะอ้าว
ขอบใจที่เบรกไว้ให้นะเพื่อน
บอลกู
เด้งต่อดึงดึง
มึงเด้งต่อกูขอเด้งอากาศแล้วกันลูกบอลกูหายไปแล้ว
มึง
อ่ะ
นั่นกล้องติดหน้ารถมึงเหรอ
เออทำไมอะรุ่นใหม่ล่าสัตว์เลยนะ
ทำไมมันดูคุ้นจัง
มึงคิดไปเองเปล่า
เออสงสัยคิดไปเอง
ซ้าย10 ล้อหน้าจอก็รถใหญ่มองไปทางไหนก็มีแต่พวกพี่ขวานี่ก็ตีขนาบตามดากนี่ก็ใช่
กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย นี่อินซีผมแล้วนี่อินซีเพื่อนทำไมรูปร่างมันเหมือน
พร้อมนะ ขอมาก็จัดไปไอ้พวกร่างกายอยากประทะระวังจะได้กลายเป็นอสุภะแบบไม่รู้ตัว
ถ้างัดล้อมอไซค์เดี๋ยวโดนตามจับได้เหมือนในหลายๆเคส จอมโจรระดับ S อย่างเราต้องงัดตัวถังนี่เจ้าของเขาจะได้ไม่ทันสังเกตไป เดี๋ยวไปติดเวฟ125ไอแล้วไปขายตลาดกันไว้เพื่อน ห้องอื่นเขามีสิงคู่อยู่ข้างหน้า ส่วนกูมีคาปิบาร่าโชตูด กดปุ๊บมี option เสริมเพิ่มเติมอยู่ใต้ฐาน นี่ มันคืองานศิลปะที่มาพร้อมกับแม่เหล็ก เก็บทุกรายละเอียด ความโชคร้ายนี่ไม่กล้าเฉียดใกล้หรอกเพราะว่ามันน่ารัก จัดไป เอามาใส่หัว โป๊ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ช่วยเสริมโชคเสริมลาภ เอาล่ะ พรุ่งนี้อยากกินลาบหมู ขอลาบหมูหน่อยนะ
สภาพท้าลมหนาว กูก็ว่ากูก็ใส่เสื้อหนังแท้มาแล้วนะทำไมมันยังหนาวอยู่
ศิลปะไม่ได้มีเพียงบนหน้ากระดาษเท่านั้นบโรสรอยก็มีได้เหมือนกันแม่มันช่างเจิดจ้าเหลือเกินผลงานกู คอยดูจะเอาไปโชว์พ่อ การทรงตัวด้วยจานบนเวทีนั้น มันคือการจำลอง ส่วนมองมาข้างล่างมันคือความจังไร แล้วมันยิงด้วยบีบเลยพวกนี้ งานแหวนมาตรงๆแล้วเฮ้ยมันจะเบรกทำไม
โอ้โห
ไม่ได้แดกกูหรอก
แม่เยี่ยมเลยไอ้หนุ่มคิดว่าจะพุ่งเข้าท้ายแล้ว
ติดทั้งอำเภอเพราะเธอจอดแดกคนเดียว อร่อยป่ะ
大いなる希望の力、キュアドリーム。知性の青き泉、キュアアクア。弾けるレモンの香り、キュアレモネード。
โอเค กูย้ายห้องละ มึงจะไปกูปะ
เมื่ออยู่ท่ามกลางสนามรบในทิศเราก็ควรใช้ชีวิตอย่างประหยัด เมื่อธรรมชาติสรรสร้างแสงสว่างมาให้ เราก็ควรใช้อย่างเป็นประโยชน์
ข้าศึกคงจะได้โดดใส่หัวลุงก่อนตอนยืนจุดบุหรี่เนี่ย ตัวคงจะมีรูก่อนได้โดดแล้วดูยืนใจเย็นเหลือเกิน
Steady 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 steady
มาไง
steady steady
นี่คือความสามารถเฉพาะตัว ถ้าหัวไม่เรียบพอห้ามลอกเลียนแบบแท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 บรอด ดีหัวไม่ติด
อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่นี่เอง อันนี้ของเยี่ยมนะจ๊ะ
โหอะไรวะเนี่ย
ตะกร้าผลไม้ไง เอาไว้กินยามหิวนะ
มึงกล้าเรียกมันว่าตะกร้าเหรอ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าตะกร้ามันจะไม่กล้าได้ไงล่ะจริงไหมแล้วนี่จะกินคนเดียวเหรอ
ต้องแบ่งด้วย
เออ มาแบ่งปันกันมั่งดิ
ยังต้องแบ่งมันอีกกู
อร่อยเนาะ
ดู
นี่ไปขอมาจากปากซอยให้มึงเลยอะเนี่ย
มันไม่ซื้อด้วย อยากโชว์ให้ทุกคนได้เห็น ถึงความเป็นอัจฉริยะของนักเรียนที่วาดมัง <laughs> หรือหนอนชาเขียว มึงวาดสตัวรีบเชียวมีธุระรีบไปไหนหรือเปล่าโอ้โห อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
มา ใช่ไหมตัวแม่ใช่ป่ะ
โอ้ไม่อยากจะคุยว่านี่ผลงานผมเองมันเป็นลายเส้น original มาเป็นช่างที่ดีที่มีประสบการณ์นะเรา ปรับล้อ
ดีจังเลยนะที่มันไม่หล่นลงมา
เราจะไปทักมาทำไมเล่า
เอากูไม่เกี่ยวนะ
ก็คงต้องอยู่ในลิฟต์แบบเงาๆเพราะยังไม่ถึงชั้นของเราแต่เอ้าโทรศัพท์กูลงไปกับเขาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว กูได้ยืนเอ๋อเลยเฮ้ย ตายแล้วกูโทรศัพท์กูไปแล้วจริงป่ะ มันใช่ความจริงหรือเปล่ามันเกิดขึ้นเร็วมากเลย เอ๊ะ ก็ถือซะว่าเราเปย์ให้ลิฟต์คิดอย่างนี้ก็ได้ ที่เหลือก็กลับไปร้องไห้ที่ห้องแล้วกันกู
เอากูไปนะ อ่ะฮะ โอ้โห นี่กูแค่ออกมา present งานมึงต้องเปิดตัวให้กูอลังการขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน นี่ถ้ากูเลื่อนตำแหน่งเป็นประธานนักเรียนมึงไม่ปิดซอยเลี้ยงให้กูเลยเลยโอ้
เมื่อเจ้านายมันไม่เหลียวแลก็แยกกันตรงนี้แหละอย่าได้เจอกันอีกเลยไปสู่อิสรภาพอยากจะบอกว่าตีนเหม็นชิบหายนะใครไหวอยู่ต่อเลยกูไม่ไหวไปละ
เอาล่ะมึงง้างไว้มึงแน่ใจใช่ไหมว่าซ่อนมือถือไว้ตรงนี้แล้วปลอดภัยอ่ะ
เฮ้ยมึงเชื่อใจกูกูอยู่ตรงนี้มาเป็น10 ปีแล้วถ้าไม่มีใครถ่ายแล้วรอดแน่นอน
อ้าวชิปแล้วกูถ่าย เฮ้ยนั่นกริดแมนใช่ป่ะ
อ้าวหดเลยกู
แล้วมึงดูหน้ากูเหมือนเตี่ยมึงเหรอเพื่อนเล่นมึงเหรอกริดแมนป้ามึง
แหมได้มาเจอกับสาวสวยรวยเสน่ห์ เยอะอยากจะเทใจไปให้เธอเหลือเกินแต่เผอิญว่าเธอมีใคร
ช่วงนี้มันนอนน้อยก็เลยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ที่สอนมันนี่เข้าใจเปล่า
เนอะเข้าใจเข้าใจเข้าใจเนอะเข้าใจอะไร พอดีว่าผมมั่วไปทำโอทีกับพระอินทร์นะครับ
มึงรีบบินสติของมึงกลับมาเดี๋ยวนี้เลยแล้วตามพนักงานชดเชยอยู่ข้างโต๊ะมึงมาด้วยนะ
ไอ้นี่เหรอครับ ไอ้นี่มันน่าจะตายสนิทแล้วครับอาจารย์
โอ้โหมึงเห็นว่าขาวเหมือนกูไหมเพื่อน
อะไรวะที่ขาวอะ
รองเท้าไงขาวจั๊วเบื่อ
เฮ้ยกูว่าเราคงดูคนละขาวกันแล้วล่ะ
แหมน่ารักอะฮิ
กูว่ามีสัญญาณอหวังอยู่แถวนี้แล้วล่ะ1 EA
ชีวิตรำเค็ญเดี๋ยวขอรถเข็นอย่างผมผ่านเถอะครับ ร่างกายท่อนล่างพิการต้องค่อยๆฆ่ามันตาย
ตอนนั้นเอากูว่าทีนี้มึงได้พิการสมใจแล้วล่ะนะเพื่อนเอ๋ย แหมมันมีสาวติดชีวิตมันจะดีไปไหน ต้องเปิดเพลงใส่เดี๋ยวร่างกายพวกนี้มันก็จะขยับไปเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเพลงแล้วมันอยู่ไม่ได้ ต้องใช้วิชากินก๋วยเตี๋ยวแล้วชักดาบชักดาบ ชักดาบชักดาบไปชักไม่ออกชักไม่ออกเฮ้ยทำไมมันชักไม่ออกวะทำไมมันฟิตเหลือเกินฟิตเหลือเกิน
เอานั่น เล่นกันเลยไหมล่ะพวกมึง
ถ้าใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คือกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเวลาของทุกคนยังเหลือก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของผมได้สำหรับวันนี้ขอชักดาบต่อกันขอชักดาบต่อกันมันชักไม่ออกมันชักไม่ออกมันฟิตฟิตเหลือเกินมันชักไม่ออก